มาแล้วครับยอดรับยอดจ่ายฌกสอสมเดือนมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ พี่น้องสมาชิกที่รักและเคารพครับสำหรับเดือนนี้ ฌกสอสมหักเงินสงเคราะห์สมาชิกทุกท่านเลยนะครับสามร้อยห้าสิบหกบาทเจ็ดสิบสตางค์เพราะว่าสมาชิกของเราเสียชีวิตแปดร้อยเจ็ดสิบรายนะครับสำหรับตอนหนึ่งผู้เสียชีวิตนะครับฌกสอสมหักสี่สิบเอ็ดสตางค์นะครับ และก็ทายาทก็จะได้รับเงินอยู่ที่ประมาณ ห้าแสนสี่หมื่นแปดพันสี่ร้อยสี่สิบแปดบาทแปดสิบสตางค์นะครับ เพราะว่าสมาชิกของเราตอนนี้อยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนสามหมื่นเจ็ดพันหกร้อยแปดสิบ คนนะครับพี่น้องอสสสมครับหากวันที่สิบห้ามกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ สามร้อยห้าสิบหกบาทเจ็ดสิบสตางค์นะครับ และทายาทก็จะได้รับเงิน ห้าแสนสี่หมื่นแปดพัน กว่าบาทนะครับ ในวันที่ ยี่สิบห้ามกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ แล้วก็จะจ่ายครั้งที่หนึ่งนะครับสำหรับครั้งที่สอง จะจ่ายภายในประมาณเก้าสิบวันหลังจากจ่ายครั้งที่หนึ่งนะครับจึงแจ้งอสสสมทุกท่านทราบโดยทั่วกันนะครับสำหรับเดือนนี้มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ฌกสอสมหักเงินสงเคราะห์สามร้อยห้าสิบหกบาทเจ็ดสิบสตางค์ครับ แจ้งเพื่อทราบโดยทั่วกันนะครับพี่น้องครับ